ก็ให้แฟนๆได้ติดตามรายละเอียดความมั่นคง
อ๋อตีว่าไปยิงโรงเรียน
แล้วเนี่ยนะคะ ก็ล่าสุดชาวเมืองนิวทาวน์ค่ะในรัฐคอนเนตทิคัตก็มีแผนว่าจะไปชุมนุมกันที่โบสถ์โบสถ์หนึ่งเพื่อที่จะร่วมไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
นี่นะ เป็นละออนเป็นซาวคนเนี่ย
ปรากฏว่ามีมือดีค่ะ
เป็นอย่างนี้นะ
ที่นครปฐมสแตนฟิลด์เนี่ยนะคะ
มีกราดยิงด้วยนะเนาะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เปิดเผยว่าจะมีการวางไว้อาลัยนะคะ เหตุกราดยิงครั้งดังกล่าวเนี่ยที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต 20 กว่าคนแล้วก็เป็นเด็กแค่
โอ้โหโรงเรียน
20 รัฐคอนเนตทิคัตก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ Meet the Press ของสถานีโทรทัศน์ NBC แล้วก็เรียกร้องให้เร่งหามาตรการควบคุมอาวุธปืน โดยบอกว่ารัฐคอนเนตทิคัตเนี่ยจริงๆแล้วมีกฎหมายควบคุมอาวุธปืนร้ายแรงอยู่แล้ว แล้วค่อนข้างจะเป็นกฎหมายที่เข้มแข็งมากที่สุดใน US ด้วยเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้ารัฐบาลกลางไม่มีกฎหมายในเรื่องนี้มันก็ยากที่จะควบคุม
ไหนลูก
ทีมงาน
จบ
จะสร้างความเจ็บปวด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสังคมได้มากที่สุด จึงเรียกร้องให้รัฐบาลหามาตรการเสริมความปลอดภัยตามโรงเรียน แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันดังกล่าวเนี่ยอยู่บนชั้นที่ 2 ของอาคารนะคะขณะเกิดเหตุถล่มซึ่งล่าสุดนั้นยังไม่สามารถค้นหาตัวเธอได้นะคะ ส่วนอีกคนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เธอได้รับการช่วยเหลือออกมาจากซากปรักหักพัง แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถที่จะทนต่อบาดเริ่มเกิดรอยร้าวที่โครงสร้างตึกจำนวนมาก โดยที่ก่อนหน้านี้นะเจ้าหน้าที่ได้สั่งให้ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในตึกถึง 18 ครอบครัวเนี่ยย้ายออกค่ะ แสดงว่าตึกก็มีสภาพที่ไม่น่าไว้วางใจ
ถ้ามันพังลงมาได้ขนาดนี้นะ
หมดเลยกราบ
ครับเดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องนะฮะเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ
สนับสนุนโดย TrueMove H 3G Plus ผงปรุงรสฟ้าไทย เจล PCS บริหารจัดการอาคารแบบครบวงจร
เติม Shell V Power Nitro Plus วันนี้
หมูหยอง
ลุ้นรับรถ Porsche Cayenne หรือ Toyota Fortuner ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ ที่ปั๊มเชล ทรีบรอดแบนด์เป็นผู้ที่นำการเพิ่ม speed บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตมาโดยตลอด มี Wi-Fi ที่แรงครอบคลุม
คุณไม่ไว้ใจเรา Advance แหล่งรวมไอทีราคาถูกใจ
สถานีพร้อมไหมพร้อม แล้วอาหารล่ะพร้อม เบอร์เกอร์